งานเปิดกีฬาสีมิลาจะต้องไปเดินขบวนพาเหรดโดยใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ใส่สายสะพาย Ambassador Content Creator มิสก็แจ้ง Ambassador ทุกคนให้แต่งหน้าแบบใสๆน่ารักน่ารัก พอมิลาแต่งหน้าเสร็จแล้วก็รีบมาโรงเรียนตามเวลานัดหมาย มิลาก็มารวมกลุ่มกับพี่ๆเพื่อนๆ Ambassador มิสก็ให้ทุกคนไปเดินตั้งแถวขบวนพาเหรดงานกีฬาสีที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีจะจัด 2 วัน วันแรกจะเป็นของพี่ประถมปลายถึงมัธยม ส่วนวันที่ 2 จะเป็นของเด็กเล็กป .1 ถึงป .3 งานเปิดกีฬาสีวันแรกก็จะมีเดินขบวนพาเหรดปีนี้ก็เป็นปีแรกที่นักเรียน Ambassador จะได้มาร่วมขบวนพาเหรดด้วย นอกจาก Ambassador แล้วก็จะมีวงโยธวาทิต และพี่ๆดรัมเมเยอร์มาร่วมเดินขบวนพาเหรดด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีแขกรับเชิญคนพิเศษ นั่นก็คือพี่เมย์รัชนก นักแบดมินตันทีมชาติไทย และยังเป็นมือวางอันดับโลกอีกด้วย พี่เมย์รัชนกเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และงานนี้มิลาก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่เมย์รัชนกด้วยค่ะ ใครอยากดูคลิปสัมภาษณ์แบบฉบับเต็ม สามารถเข้าไปดูที่ TikTok อัสสัมชัญธนบุรีได้เลยนะคะ
อยากให้พี่เมย์ฝากถึงน้องๆโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีด้วยค่ะ
ที่เป็นนักกีฬาค่ะ มีความตั้งใจแล้วก็มีความอดทนนะคะ เมย์เชื่อว่าวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จแน่นอนค่ะ
การที่มิลาได้สัมภาษณ์พี่เมย์คนเก่งระดับโลกทำให้มิลามีพลังใจ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น พี่เมย์ตัวจริงน่ารักและเป็นกันเองด้วยค่ะ